วันนี้ผมจะมาเล่นปืนเวกเตอร์หรือว่าปืน คิส เอส วี ที่ทุกคนชอบเรียกกันนะครับผมก็มีน้องๆขอเข้ามากันเยอะเลย skill ที่ใช้จะมีไฮยาโตะไคลอนนิกิตาแล้วก็ทัตสึยะนะครับผมมาดูกันว่าเป็นยังไงเกมนี้ดูเลยได้สองได้สามเนาะเฮ้ยเดี๋ยวต้องแบบพี่ต้องแวะบ้านทุกหลังอ่ะพี่ต้องดูว่ามันเอ้ยนี่ไงเจอแล้วว่าแล้วเมื่อกี้แบบพี่ได้ยินแบบวิญญาณมันแบบกระซิบหาพี่ไงโอ้โหเวกเตอร์สองกระบอกสี่กระบอกตรงนี้มีเก็บเสียงนะมีแม็กลั่นแล้วก็มีจับสามนะในบ้านอ่ะเฮ้ยพี่ขับเองรถเองมันเสียงดังอ่ะโอ้โหท่อไม่แต่งเลยนี่ตำรวจพี่ท่อแต่งมีอ่าสปอร์ตอีกคันหนึ่งอยู่ตรงหลังหินนะน้องตอนนี้อยู่ตรงพี่อยู่เนี่ยหินใหญ่หินใหญ่เดี๋ยวเราเข้ามาเช็คในเมืองดีกว่าตอนนี้ใครรอดพร้อมทำงาน
มีรถมีรถมีรถ
ฮะ
ใครขับรถมาวะเมื่อกี้ได้เสียงคนขับรถมา
มีเหรอ เจอมันไหมหรือว่าแค่ผ่าน
น่าจะแค่ผ่านไป
อุ้ยหน้าพี่หน้าพี่เดี๋ยวพี่ลากรอเดี๋ยวพี่ลากรอเดี๋ยวเราตั้งหลักก่อนพอดีมันหลายตัวมันหลายตัวพี่ขอรีเมาส์ก่อนแป๊บนึงมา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 เล่นนะเล่นนะอยู่ฝั่งนู้นนะอยู่ฝั่งนู้นนี่นี่นี่อยู่ตรงทิศหน้าพี่เลยสามสิบต้นไม้เออมาเลยมึง
อ้าว
มันมีสองตัวนะเมื่อกี้สองสามตัวเลย
เฮ้ยในข้างหน้าพี่ดาวหนึ่ง
สวยสวยอยากโบกเหรอนี่ไงพี่เลี้ยวมาแล้วนี่ไงพี่มาพร้อมทีมทีมพี่เยอะเมื่อกี้มีคนเช็คจุดอยู่ตรงข้างบนนะเนาะตรง
ยืนนี่ทำอะไร
military อ่ะตรงชื่อ military ตรงตู้คลังแสงข้างบนเขาอ่ะเหมือนจะบนเขามีคนนะเนี่ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนคันก่อนแล้วกันอ๋อนี่ไงหนึ่งตัว
ตัวตรงตู้
ไม่ใช่ตู้ตรงไอ้วอลดำหน้าเดชเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการเองเอามันดาวไปแล้วดาวละดาวละแก้วเดี๋ยวพี่ชนโดนให้ดูก่อนในโดนไม่มีคนนะตัวนี้เหมือนจะหนีมาจากหมู่บ้านอ่าหมู่บ้านป่าแดงเนี่ย มีคนไหมเนี่ย ตอนนี้เป็นจุดจบวงสุดท้ายนะครับ แมปนี้มันกว้างว่ะไม่ค่อยชอบอะไรเลย คนเหลือสี่สิบคนแน่นๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามานี่ก่อน เดี๋ยวจะมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะซื้อตาล่า นี่แล้วก็ซื้ออ่าอันนี้นะครับผมสกายเลอร์ค่อนข้างจำเป็นถ้าเล่นตัวนี้ปืนนี้ เพราะว่าศัตรูชอบล้อมเตงเวลาเจอเวกเตอร์ เฮ้ยผมยังไม่ได้สังเกตเลยทุกคนตอนเรารีแม็กมันจะเร็วปะ ฮันแน่ได้เลยสาว
เขาขึ้นแล้วนะพี่
ใช่ใช่ใช่ ว่าไงครับ โอ้โห บอกเลย ดูตัวแบบว่าตัวระเบิดระยะเนี้ยเผาขนน่ะ โคตรแรงอ่ะ อันนี้ถ้าใครล้อติดนี่คือยิ่งโหดเลยเนี่ยเมื่อกี้ใครล้อยังไม่ติดนะครับ กี่ตัวบนเขาน้องดีม
ตัวเดียวพี่สองตัวเพิ่มกำลังมาพี่
เดินตัวเจ้า
สวยสวยสวยเปิดเปิดน็อกไปหนึ่ง มันกำลังดันเองมาเหรอ พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ครับ
พี่ชมมันเองพี่ชมมันเอง โดนไหมเนี่ย โอ้โหเกาะระเบิด โอ้โหรีแม็กโคตรไว ศัตรูเราจะหนีไปฟังฟังขอบสะพานละ เฮ้ยโกงวะเนี่ยเองขึ้นมาได้ไงวะ ขึ้นรถระยะร้อยเมตรเฉย เกาะมันแตก อือหือ
หมดตี
ยิงอย่างเยอะแต่เพื่อนเอาไปกิน <laughs> ยิงอย่างเยอะเลย
ใน ในเมืองยังยังมีอยู่พี่
อะไรนะ
ในเมือง
อะไรวะเองพูดเลยเองเอามือปิดไมค์ทำไมเนี่ย มันฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวพี่เข้าไปซื้อตาล่าใหม่ก่อน
ว่ายังมีอีกตัวพี่
อ่าพี่ให้โอกาสพูดไปอีกครั้งหนึ่งพูดว่าอะไรนะ
ว่ายังมีอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ มันจะมีตัวหนึ่งได้ไงเองตกเลขแน่ๆเลยพี่ว่าเนี่ยใช่ไหม เรายิงไปสามแล้วมันก็ต้องเฮ
โอ้ยข้างหลังมีข้างหลังมีข้างหลังมีข้างห้ลังมีหลังเข้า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 
ย ชุบ
หลังเข้าระวัง
ชุบได้ไหม โอเค เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถดีมดีมดีมไปเติมเพื่อนด่วนเลยเพื่อนน่าเล่นได้อยู่ เบอร์สี่ตึงเบอร์สี่ตึง
ไม่ได้แล้วไม่ได้
โอ้ยไม่ตายตึงละดีมเอ้ยดีมไปชุบไป
ไม่ได้แล้วพี่
ดีมไม่เหรียญปะเอาเหรียญไปพี่มีพันสี่ไป
โดนโดนสองทาง
มีอยู่พี่มีอยู่
เดี๋ยวพี่ยศโยนไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ขอไปจัดการตาล่าสังหารก่อน
ครับ
อ้าว ทุกคนดู reload นะโคตรเร็วอ่ะดูดิ <laughs> reload อย่างกับแบบอย่างกับปืนก๊อกสิบแปดอ่ะเร็วจัด เฮ้ยกูตาฝาดปะวะเมื่อกี้เห็นคนนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม บนสะพานมากี่ตัวเอ้ยเอ้ย เอ้า โอ้โห ตรงนี้ยิงพี่
Enemy spotted.
โอ้โห ชิบหายแล้วคนมีเหรียญกูพี่โยนเหรียญไปข้างหน้าตรงเมืองอ่ะพันพันหนึ่งอ่ะพันเก้าอ่ะพันสี่อ่ะ เฮ้ยเบอร์สี่ก็โดน ระวังขวาไกลอ่ะ ถอยเลยน้องถอยเลยตั้งไอ้วอลแล้วถอยตั้งไอ้วอลแล้วถอย
ตั้งตั้งมีบอลตั้งอะไร
ตั้งไอ้วอลด้วย
ไอ้บอลไม่มีเลยพี่
ไม่มีเหรอ อือหือ ทำไมเวลาพวกเองถือกระทะพี่ต้องถือกระทะวิ่งวะ เองก็ถือกระทะกันหลังดิเออจะได้ยิงโดนกระทะสวย เอากระทะมาประดับหลังได้ยังไง โอ้ยชุบได้สองคนเองใช่ไหมเนี่ย หกเท่าไหร่หกโอ้ยสามนี่หว่าเออตกเลขเท่าที
สามครับ
เดี๋ยวพี่ลองเก็บของใต้สะพานก่อน โอ้โดนเคาะหลังตุยเลย เอ้ยหัวสะพานดันไปหาดีมแล้วระวังนะ มันมีกี่ตัววะทำไมนักแข่งพี่ไม่ไหวได้ไง
Enemy spotted.
ตรงนี้มีหนึ่ง เกือบไม่เห็นกู เกือบไปแล้ว วิชาหายตัว
Go for the arsenal.
เฮ้ยเก็บของดิเออ เราต้องเก็บทุกอย่างทุกเม็ดนะครับผมเพราะว่าของเราน้อย อุ้ยโดนโดนชนด้วย อ่าไอตัวที่ยิงพวกเรามันกำลังป้วนเปี้ยนอยู่ที่เดิมอยู่เลยเนี่ย มันยิงปืนไฟมาใส่พี่ว่ะ แม่งตัดทะลุด้วยไอเวน ระวังนะน้อง อุ้ยสกายเลยก็มา เฮ้ยมาตีด้วยกันเหรอ เนี่ยความลำบากเวกเตอร์คือถ้าไม่มีรถสปอร์ตขี่ไปที่ศัตรูคือยากเลยอะ มาบิ๊กฟุตก็ได้วะ มีคนอยู่ใกล้พี่ปะ
เออไม่ไม่เจอ
อยู่อยู่ง่ายหัวสะพานพี่
เราดาวตาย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 เลยตายเลยตายเลยพี่
อยู่ใกล้พี่มีอีกอยู่ใกล้พี่มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ตายลงไปพี่
เฮ้ยดวงตาขึ้นแต่ไม่มีเสียงวิ่งอุ้ย
โอ้ยใจ
ดีมชุบได้ไหม
อยู่ข้างหน้าเลย
ชุบได้พี่ชุบได้ผมอยู่ใต้สะพาน
มันอยู่ไหนวะดีม
นี่มันยิงไปตรงไหนอ่ะ
ข้างบนพี่
ข้างหลังพวกพี่ข้างหลังพวกพี่บนพี่ใช่ใช่
I need equipment.
เหมือนบ้านปั๊มจะมีตรงเบอร์สี่น่ะ
ไม่เห็น โดนผม ผมโดนเออตรงเบอร์สี่ตายนะครับ ไอ้ตรงเบอร์สี่ลิงจ้ะ
มาเจอเพื่อที่ยิงผมอยู่
เอาพี่ดาววงดีมชุบได้พี่อยู่นี่ ข้างหลัง แต่นี้ต้องกระตุ้นหน่อยต้องใช้เสียงรุนแรงหน่อยงั้นน้องมันฟังไม่ทัน
Thanks.
พี่พี่โอเค ดีก็วงจะตาย
รุนแรงรุนแรง
ใช่วงแรงมาก
มีตัวพุ่งลงนะพี่ข้างบนข้างบนมีตัวพุ่งลงตรงสะพานนะมีตัวพุ่งลง เบอร์สี่เบอร์สี่
บนหัวพวกพี่เหรอ
มีตัวพุ่งลงอยู่ ใช่ครับ ตรงสะพานเลย
ดีมขึ้นรถมาน้อง ขึ้นรถ อยู่บนหัวได้ยินเสียงอยู่ อุ้ยน่าจะ skill มิชามาด้วยเหรอจะได้ขี่รถแบบไล่ยิงเลย ไหวไหมน้องเบอร์สี่ ไม่ไหวเดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวพี่ไปช่วย
I need equipment.
เออ แม่งไอตัวนี้มันก็หลบเหลี่ยมดีจัดเลยว่ะเป็นงานจัด ขอบคุณท่านครับ มันหลบจังหวะละเหลี่ยมแล้วปาดมันอะ เฮ้ยมีคนนอนใครนอน ปั๊มซ้ายล่างเพื่อนเคลียร์หมดแล้วเหรอเรามีพันสี่เนี่ยเราไปชุบเพื่อนได้อยู่นะ เราไปป่าแดงได้อยู่เฮ้ยนี่ไงในตู้มีในตู้มี
ไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นไม่เสียหมดแล้ว
ไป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 ชุบไปชุบไปชุบได้
I need equipment.
ทันอยู่วงกำลังวิ่ง รถอยู่ตรงขวามือว่ะ เฮ้ยยิงได้ปะ
พี่แน็ก
มีตัวมีตัว
เออเอ็งยิงไม่ดิพี่ยิงไม่ได้พี่อยู่ไกล
เจ็บเจ็บเจ็บพี่เจ็บ ไอ้
กูว่าไม่น่าจะชุบไปแหละ
โคตรแรงลิเตอร์
มันสองตีด้วยไปชุบไม่ทันว่ะน้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโทษที
พี่แน็กลงอยู่นะผมเดี๋ยวผมไปช่วยเองเว้ย
เอาจี อ่าไปพันสามเองตายนะเองไปชุบอ่ะ
ไม่ไหวพี่วงแรง
พี่โยนแล้วเนี่ย
ได้ครับพี่ได้
<laughs> วงมันแรง วงไปก็ไม่มีของเลย
มีปืนมีปืนเดี๋ยวขึ้นมาช่วยมาสิอุ้ยโหเกือบตาย
มันจะยิงง่ายอีกเหรอเนี่ย
ฮะ อ้าวเองตายเหรอ
มันยิงผมพี่
<laughs> ยิงได้ดิ
มันยิงผม
<laughs> พี่บอกว่ามันบอกแล้วว่ามันจะตายมันมันเยอะไง
หลังหลังหินตัวนึงหลังหินตัวนึง หลังหลังหินมีสองตัวหลังหินมีสองตัว หลังหินสองตัวเลย
หลังหินไหนวะ
หลังหินนะผมนะพี่ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งพี่หลังหินดาวหนึ่ง
อันนี้ไปหนึ่ง โอเคโอเคบ้านข้างล่างมีนะ
สองตัวสามตัวแล้วมี ตัวไกลมีตัวไกลมีตัวไกลครบมีตัวไกลครบ หลังหินพี่หลังหินข้างล่างมี
พี่ไปแล้วพี่หนีไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาดิเอาดิเอาดิตัวนี้เอาดิเอามันเอามัน
ถูกครับ
สวยสวยสวย
สวย
Wipe out.
ตัวสุดท้ายเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่ปิดงานเองผู้สาวคนนี้ไหนวะ อ่า เดี๋ยวมึงเจอเวกเตอร์กู เวกเตอร์มาแล้ว
บอกแล้วยิงผมนะพี่
อะไรนะ
ผมเจออีกแล้วยิงผม
<laughs> เรียบร้อยนี่เป็นไงเวกเตอร์สายแบบ reload โคตรไว